นี่ไงทุกคน
ทุกคนเจอผมไม่รู้ทุกคนเจอ
สมิงพระเนี่ย
เอ้ยเราเจอแล้ว
เหมือนมันบาดเจ็บเลยลูก
จะเดินไปได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีสองตัว เอาแล้วไง
เอาแล้วไงเฮ้ย มันมีสองตัวด้วยพี่ตั๊ก เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมก็วันนี้นะผมก็ได้มากับพี่ตั๊กนะครับ
ครับสวัสดีครับตั๊กนะครับผม
วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยกลับมาที่วัดร้างกันนะ
ครับผม
ซึ่ง ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะทุกคน
ใช่
ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอสมิงพรานหรือเปล่านะอีกอย่างนะทุกคนไม่รู้ว่าสมิงพรานเนี่ยมันมีกันกี่ตัวนะครับผม
อืม
ก็เลยอยากจะมาดูที่วัดร้างกันนะนี่เลยนะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่แล้วนะ
เราก็อยู่หน้าพระพุทธรูปแล้วนะครับผม
ครับผม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้งสองด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปทุกคนถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าครับผมไป
ครับผม ไปดีกว่า ดูนะผม ที่ตรงนี้ไปเยอะเลยครับ
นี่เลยนะทุกคนน้ำเนี่ยใสมากเลยนะ
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าจะ6 โมงนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเรามารอบนี้เราเนี่ยจะเจอหรือเปล่าทุกคนเพราะ วันก่อนที่เรามาผมเนี่ยได้ไปเจออยู่ที่ บ้านเยปอบนะทุกคน เจอแล้วก็มันก็หนีเข้าป่าไป ไม่แน่ว่ามันอาจจะกลับมายังวัดร้างนี่ก็ได้นะเราเลย คุยกับน้องเบสสองคนว่าเราจะ กลับมาสำรวจที่นี่ดูนะ
ใช่ไม่รู้ว่าสมิงพระเนี่ยมันมีกันกี่ตัวนะครับผม
เพราะมีคนจับไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังโผล่มา
ใช่
เราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแน่นอนทุกคน
ใช่ครับผม
จริงๆนะ มาเดี๋ยวเราจะ ดูไหนก่อน ดูไหนก่อนไหม
ไปดูฝั่งนู้นกันพี่ตะ
ผมว่าผมจะไปดูไว้หลังนู้นก่อนนะพี่ที่ เรียกว่าใครนะที่เคยโดนอันนี้ไว้
โอ้โหแล้วใครมาตัดอะไร คือแบบดูดิ โล่งเลยนะ
เตียนเลยนะโล่งเลยนะเตียนนะ
ใช่ทุกคน
ชนะ
ไม่เหรอ
ว่าแต่มันโล่งเลยนะมันเหมือนมีคนเข้ามา ที่นี่นะ
ใช่ครับผม
คุณถ้าอยู่เดือดเดือด
ฮะ
ถ้าอยู่แล้วใครว่าเดือดเดือด
อืม
ทุกคน เราจะเริ่มสำรวจตั้งแต่ตรงนี้แล้วทุกคน ไม่แน่มันอาจจะ เจออะไรก็ได้
แต่ว่าสายสิญจน์เนี่ยบอกพี่เลยนะว่าเกลื่อนเลยนะทุกคน
เรา ใช่เลย แต่สิ่งมันเอาไม่อยู่นะ ระวังนะเบสไม่แน่เราอาจจะเจอมันที่บ้านหลังนี้เลยก็ได้นะ
มีอะไรบ้างพี่ตั๊ก
แข็งว่ะ ดูโคตรแข็งเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไล่สำรวจดูทีละหลังไปเลย
ใช่
ให้มันรู้ไปเลยนะว่า มันมีอยู่กี่ตัวนะครับผม ไปพี่ตั๊กตรงนี้ไม่น่ามี เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่งกันเลยดีกว่า
ไป เราจะให้สำรวจทีละหลังเลยนะผมว่ามันต้องอยู่ที่ไหน
สักที่หนึ่งไม่อยู่ที่นี่หรือไม่ก็อยู่ที่บ้านปอบนะพี่ตั๊ก
ที่แหละ ใช่ก็จะลองดูก่อนถ้าเราไม่เจอที่นี่เราก็จะ ลองไป ที่บ้านป้อดูนะ
บางทีมันอาจจะอยู่ในป่า หรือในถ้ำอะไรประมาณเนี้ย
แต่เราไปแล้วที่แล้วเหมือนมันหนีเข้าป่าไปผมว่า
ใช่
มันน่าจะกลับมาที่นี่แหละ เพราะเหมือนมันยังเจ็บหนักอยู่นะ ที่มันเจออะไรเนี่ย ใช่ปะ
ไหน
ที่มันเจออะไรเหลืองๆอยู่ในป่า มันยืนอยู่ใช่ไหม คิดเองมั้งตอนนี้เหมือนเจออยู่
เฮ้ย
แต่น่าเสียดายนะวัดนี้เนี่ย ร้างมานานมากเลยนะ
ใช่
เราก็ไม่รู้ต้นตอมันทำไมมันถึงได้ร้างขนาดนี้นะ เสียดาย ไม่รู้ว่าวัดนี้มีประวัติแบบไหนกันแน่นะถึงได้ปล่อยร้างไว้ นานขนาดนี้ แต่วัดมันโล่งแต่สวยมากเลยนะตอนนี้ มันน่าจะมีประวัติ
ดูดิเหมือนมีคนมาตัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่เตือนเลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตกใจเลย
วันนั้นเจอมัน ไม่อยู่อ่ะ มันไม่อยู่มันก็โดดลงมา
ตรงนี้เลยเนาะ
ผมล่าสุดที่ผมมาผมเจอมันโดดมาตรงนี้นะเลยต้องเช็คให้เรียบร้อยเช็คให้แน่ใจว่า เดี๋ยวมันโดดใส่เราอีก มันก็ไม่เจอ ที่ไหน
เหลือฝั่งนู้นอีกหลังนะพี่ตั๊ก
ไม่ต้องนะ
ใช่แต่ว่าข้างล่างเนี่ยข้างล่างมันเหมือนจะมีอยู่นะ
ไม่ต้อง เอาไง
โอ้ตรงนี้ก็
หรือว่ามันไม่อยู่ที่นี่วะเนี่ย
มีบาตรพระด้วยนะพี่ตั๊ก
หรือว่ามันอยู่ที่นี่
ฮะ
หรือว่ามันอยู่ที่พันเกาะเราลองไปดูก่อนไหม
ที่ไหน
ที่ไปกุฏิดีกว่า กุฏิทางมา
อืม
ก็คือถ้าไม่เจอจริงเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านพ่อนะ
ใช่ ไปพี่ตั๊กเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่านะ
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว
ใช่ปะ ใช่ที่เราตามหาปะ
นี่ไงทุกคน
มันเจอผมไม่รู้ว่ามันเจอ
สมิงพระเนี่ย
เออเราเจอแล้ว
เหมือนมันบาดเจ็บเลยลูก
ผมว่าใช่นะ ตัวเดียวที่เห็นวันนั้นเลย ที่อาแม่ชีปล่อยไปนะ
ใช่ไง เฮ้ยทุกคนดูดิเหมือนมันบาดเจ็บเลยนะ
ผมไม่ค่อยมา เรากำลังจะไปหามันพี่แต่ว่า
พี่ตั๊กอย่าเพิ่งออกไปจากที่นี่นะ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน มันบาดเจ็บเลยนะ
จะเดินไปได้ไหมนะ
บาดเจ็บนะนะพี่ตั๊ก
พี่
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีสองตัว เอาแล้วไง
เอาแล้วไงเฮ้ย มันมีสองตัวด้วยพี่ตั๊ก
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย พี่ตั๊ก
เฮ้ย ใช่ที่ไหม
ล้มเลยดูไปนะ
เฮ้ย
ดูก่อนดูก่อน มันสู้กันดูพี่ตั๊ก
เหมือนตัวที่เล็กกว่ามันจะชนะนะแรงมันเยอะกว่าดูดิ
เฮ้ย
อ๋อเหมือนตัวที่ล้มมันไม่มีแรงนะ
เบาๆเบา
เอาไงวะ
เดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนพี่ตั๊ก
ที่มันสู้กันเองไง โอ้ยตัวมันนิ่งแล้วดู ตัวนี้ไหน
เฮ้ย
มันเข้าป่าไปแล้ว เลิกแล้วนะ
เดี๋ยวไปป่านู่นนะทุกคน
นู่นนะทุกคน มันยังไงอะ นิ่งแล้ว น่าจะเป็นตัวเนี้ยที่ โดนลูกประคำน้องเมฆไปนะ
ใช่น่าจะไม่มีเรี่ยวแรงนะพี่ตั๊ก
ผมว่าน่าจะไม่มีนะแต่ผมสงสัยคือทำไมมันสู้กันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันนะดิ จู่ๆเราก็เจอตัวเนี้ยอยู่นู่นน่ะเดินลงมานะทุกคน
ตอนแรก ตอนแรกเรานึกว่าเป็นพวกกันนะ
ใช่
อยู่พอตอนแรกผมนึกว่าแบบมาหากันตอนแรกตกใจมีสองตัว พอเจอกันสู้กันใหญ่เลย โอ้โหเนี่ย
ลองดูที่ว่า
วันนี้ไม่ได้เอามีดมาด้วยนะ นิ่งเลยด้วย
มันสู้กันเองนะ
ใช่ตอนแรกผมมาตกใจมีสองตัวแล้วนึกว่ามันจะเข้าหาเราด้วยนะเราเลยแอบอยู่ในบ้าน
ใช่
อยู่ๆมันก็สู้กัน
ลองดูดีนะอีกตัวหนึ่งระวังด้วย
เดี๋ยว โอ้ยเรา ดูว่าดู สถานการณ์ก่อน
ดูก่อนพี่ตั๊กดูก่อน
เผื่อไม่แน่มันอาจจะ แกล้งสลบก็ได้นะแต่ผมดูเมื่อกี้เหมือน มันโดนทำร้ายจริงๆเลยนะ
พี่ตั๊กเราไปรออยู่นู้นไหม พอรู้สึกตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเอานะ
ขยับดิขยับนะ
เฮ้ยมันขยับด้วยทุกคน
ขยับดู
เฮ้ยเฮ้ย พอกันพี่ตั๊กระวังระวัง
มันลุกแล้วมันลุกแล้ว อุ้ย
เฮ้ย เบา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  เดินไปนู่นนะทุกคน
เจ็บหนักเลยนะ เฮ้ย คนเหมือนมันเจ็บหนักเลยด้วย เอาไปต่อ
พี่ตั๊กลองมาดูดิว่ามันน่ะจะไปไหน ตัวนี้คือแบบบาดเจ็บหนักเลยนะ
เหมือนเข้าไปกุฏิหลังกันเลย ใช่ป่ะ ผมดูเหมือนเข้าไปกุฏิหลังเลยนะมันน่าจะไม่อยู่ในกุฏินี้
เราลองเข้าไปดูกันไหม ไปไป
คนเราจะลองเข้าไปดูนะ เราไม่รู้ว่ามันเจ็บหนักหรือเปล่าตอนนี้เลือดเยอะ
คือตอนนี้คือมันเดินเข้าไปตรงนู้นนะทุกคน
นี่เหรอ
ฮะ
นี่เหรอ
เพียงเดิน
ระวังนะพี่
เอ้า หายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะพี่ตั๊ก ลองเข้าไปดูในบ้านดิ เอ้ยเมื่อกี้มันเดินมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เจอปะ ไม่มีนะทุกคน
ลูกเชียวไหม
ฮะ
ลูกเชียวไหม
ไหน
นู่นน่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเล่นเสียงใครวิ่งวะ มีตรงนี้ล่างไปดูไหม ไหนๆเราก็มาแล้วไปพี่ตั๊ก
ไม่อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ
เบอร์ทางอยู่กี่ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามันจะอยู่หลังนี้พี่ตั๊ก
ลองดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห พี่ดูดิ
อะไรนะไม้เต็มดู
ไม้หรืออิฐบล็อกอะ
ใช่ปะไม้
ไม้ใช่ไหม
เป็นไม้ผมเพิ่งจะเคยเข้ามา
เอ้ย
กุฏินี้ครั้งแรกนะ
โหไม้เต็มเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าไม้เนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรนะ
มาเข้าหัว สภาพ
ไปไหนแล้วพี่ตั๊ก
เหมือนหลังนี้ยังไม่เสร็จเลย
เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเดินนะเสียงวิ่ง
ใช่ ผมก็ได้ยินนะ ให้เสียงวิ่ง
ลองไปดูข้างล่างดิ
ขอบคุณได้ที
เฮ้ยเมื่อกี้เราก็เจอมันเดินมาทางนี้นะพี่ตั๊ก แสดงว่าสมิงพระเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
ใช่
นะครับทุกคน
แล้วตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นพวกเดียวกันนะคือตอนแรก
อยู่ๆเนี่ยเราก็เจอ
อืม
เขาเนี่ยเดินลงมาตรงนี้แล้วก็สู้กันเลยอะ
ตอนแรกผมคิดในใจก็คือเราเนี่ยซวยแล้ว ปกติเราจะเจอแค่ตัวเดียวไงแต่ครั้งนี้เราเจอสองคนเรานึกว่าแบบเราจะโดนทำร้ายนะแต่อยู่ๆมันเหมือนมันสู้กันเองเฉยเลย ไม่รู้ว่าทำไม อีกตัวนั้นถึงทำร้ายได้นะ
แล้วอีกตัวหนึ่งเดินเข้าไปนู่นแล้วอะ
เราจะตามเข้าไปดูไหมหรือว่าแต่ว่าตัวนั้นมันดูแบบน่ากลัวนะ
ไม่ตามดีกว่าพี่ตั๊ก ใช่เหมือนแบบแรงมันจะเยอะมากกว่านะทุกคน
ดู แรงมันเยอะมาก น่ากลัวจัดเลยตัวเมื่อกี้เนี่ย
ไอตัวที่วิ่งเข้าไปข้างในนู้นนะครับ แรงเหมือนแรงมันจะเยอะมาก
ระวังนะ
นี่เราเจอเดินเข้ามาตรงนี้เลยนะทุกคน
เอาแล้วไง ทุกคนเรารู้นะว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
ใช่แสดงว่า <coughs> ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวพี่ตั๊ก ไปแล้วว่าเราถอยกลับกันก่อนดีไหม
ไม่กลับก่อนโอ้
ก่อนที่มันจะมืดอีกอย่างนะ อันตรายมากด้วยที่นี่
ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ ก็ทุกคนเอาไว้วันหลังเราจะมาพิสูจน์กันใหม่ว่า
ใช่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันใหม่นะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะทุกคน
ใช่เราจะดูว่าไอ้ตัวที่เราเห็นนั้นมันเป็น ไม่รู้ว่ามันรู้จักกันหรือเปล่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะคือแบบผมดูมันเหมือนสมิงเหมือนกันแต่ว่ามันจะดูดุร้ายกว่าตัวที่เราเห็นที่บ้านปอบนะ
ใช่
ก็คือเหมือนมันจะดุร้ายมากเลย
ไปแล้วว่าเรากลับกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว เรากลับกันดีกว่า ก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองคนด้วยนะผม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อน
ไปพี่ตั๊กกลับกันเลยดีกว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม